โอเคค่ะแล้วประสบการณ์นะคะจากการที่เป็นตัวแทนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่ถือว่าประสบการณ์ความภูมิใจอะไรบ้างหรือว่าที่มันเป็นทางมูลค่าหรือว่าคุณค่าบ้างคะ
โอเค
เชิญ
คือตอนแรกอ่ะก็มีคำตอบกับตัวเองไว้แล้วนะคะว่าเอ๊ะเรามาเป็นตัวแทนแล้วมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยวิธีการคือนอกจากสร้างมูลค่าให้กับตัวเองแล้วว่าเราจะมีทรัพย์สินมีบ้านมีรถมีกรมธรรม์เยอะแยะมากมายแต่เราอ่ะสิ่งที่ภูมิใจมากกว่านั้นคือสร้างมูลค่าให้กับลูกค้าให้มีทุนชีวิต20ล้าน30ล้าน40ล้านอย่างเงี้ยแล้วบางคนแบบพี่สามารถทำได้ถึง50ล้านไหมพี่ต้องตรวจสุขภาพอะไรบ้าง ด้วยเงินจำนวนเพียงเล็กน้อยแต่ว่า สร้างมูลค่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่บางคนไม่สามารถสร้างได้มันมีตัวอย่างอยู่เคสหนึ่งที่ภูมิใจมาก
ค่ะ
เขามีเงินเพียงน้อยนิดมากเลยแต่ว่าวันนี้พอคุยกับเขาเขาถามว่าเงินเพียงเดือนละไม่กี่พันบาทของเขาเนี่ยสามารถทำเงิน1ล้านให้กับครอบครัวได้ไหมในวันที่เขาจากไปแล้วเราบอกว่าโอ้โหพี่ฟังแล้วขนลุกมากเราบอกว่ามันทำได้ค่ะมันทำได้เพียงแค่พี่คิดแค่เนี้ยครอบครัวพี่ก็ภูมิใจในตัวพี่มากๆแล้วค่ะพี่สามารถเริ่มได้เลยค่ะเดือนละเท่านี้เท่านี้เนี่ยค่ะพี่ปุ้ยมองว่ามันเป็นคุณค่าที่เราส่งต่อให้กับผู้ ลูกค้าของเราได้โดยที่ไม่มีวันสิ้นสุดด้วยนะคะเพราะสินค้าเรามันไม่มีสต็อกมันไม่มีวันหมดเจอใครก็ส่งมูลค่าให้ได้ทุกคน
โอเคสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะก็สิถามว่าแล้วตอนนี้พี่ปุ้ยมีลูกค้าในพอร์ตที่เราดูแลอยู่ตรงนี้นะคะประมาณกี่รายคะ
ประมาณ 1,400 ท่านค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าไม่รู้จักด้วยนะคะเป็นการทำตลาดแบบคนไม่รู้จักตั้งแต่ปี 2553 คือต้องบอกว่าเจอหน้าใครที่มีศักยภาพพูดคุยแล้วมีทัศนคติที่ดีกับประกันแล้วสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีกำลังในการที่จะทำประกันได้คือเปิดขายทุกคนเปิดขายทุกคนทุกคนอยู่ระหว่างการขายปิดไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะคือมิตรภาพสำคัญที่สุดเราช่วยเขาเดี๋ยวเขาช่วยเราวันหนึ่งเราช่วยเขาไปก่อนเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาช่วยด้วยอะไรด้วยวิธีไหนบางทีช่วยด้วยวิธีซื้อประกันบางคนช่วยด้วยวิธีอื่นอะไรแบบนี้นะคะคือสร้างมิตรภาพก่อน
สำคัญที่สุดเลยนะคะความสำเร็จของงานนี้สำหรับพี่
ใช่ค่ะ